เก็บฟักทองนะคะ ฟักทองน้อย ลูกนี้เป็นตาโตไหม ไม่เป็นตาโตหรอกมั้ง โดนเจาะนะคะ โดนแมลงวันทองเจาะ เราไม่ได้ฉีดยานะคะ โดนเจาะมันไม่โตนะคะ มันจะเน่า เก็บไปใส่แกงหน่อไม้นะคะ ดูพริกเราก็โดนแมลงวันทองเจาะนะคะ เน่าหมดเลย ต้นพริกนะคะ ทองน้อยเรา เก็บให้หมดเลยนะคะ อันนี้เก็บมาเยอะแล้วนะคะ ฟักทองกับบวบ บวบเรานะคะ ชุบ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ลูกยาว ยังไม่ใหญ่ ยังไม่โตเท่าไหร่ ปลูกไว้บ้านสวนนะคะ เก็บพริกไปกิน นะคะพริกเรา จักจั่นเริ่มร้องละ จักจั่นเริ่มออกแล้วนะคะ เก็บพริกอ่อนไปกิน เก็บไว้กับเพื่อนมันกัน ฟักทองน้อย นี่นะคะ